สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของไลฟ์โค้ชชื่อดังคุณผู้ชมครับ คือแกเนี่ย พยายามที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะ สอนเรื่องของการที่ใช้พลังจักรวาลนะจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือจะมีผู้เสียหายซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปร้องทางปอสด้วยนะฮะว่าเขาเนี่ยถูกหลอกลวงจากไลฟ์โค้ชท่านนี้เพราะไปเหมือนกับโฆษณาชวนเชื่อเขาว่าให้ไปซื้อแบงค์ปลอมมาแล้วนั่งจ้องแบงค์ปลอมอย่างนี้นั่งมองแล้วบอกว่า กูจงรวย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 แล้วเดี๋ยวเงินเนี่ยจะมาหา กูจะมีเงินกูจะมีเงินกูจะมีเงินเดี๋ยวเงินจะมานะครับและมีการขายกระเป๋ามีการขายผ้าพันคอผ้าปูที่นอนน้ำหอมเรียกทรัพย์เหนียวทรัพย์มีแทบจะทุกอย่างครบวงจรอันนี้เป็นไลฟ์โค้ชไม่ใช่โดเรมอนนะฮะคุณผู้ชมครับคือต้องฟังให้ดีๆด้วย วันนี้ครับพูดคุยกับผู้เสียหายซึ่งวันนี้เขาต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับแต่อีกมุมหนึ่งของทางไลฟ์โค้ชติดต่อเข้ามาได้นะครับจะได้มีการพูดคุยกันได้วันนี้ครับพูดคุยกับคุณ เอ คุณ บี และคุณ ซี ผู้เสียหายครับสวัสดีครับ ที่ผมพูดเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่คุณกำลังพูดถึงนี่คือคุณยืนยันว่าเป็นไลฟ์โค้ชนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่โดเรมอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือเหมือนเขาจะบันดาลให้คุณได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
คุณไปไปรู้ไปไปไปรู้จักเขาได้ยังไงก่อน
อ่า ในเฟซบุ๊กค่ะ คือ
อืม
อ่า เห็นจากที่เขาแชร์แชร์มากันในคลิปของเขาค่ะ
ครับ แล้วไงอีก
ก็เลยแบบว่า เชื่อค่ะ หลงเชื่อ เพราะว่าเห็นเขาไลฟ์ในการไลฟ์โค้ชของเขาดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเหมือนเชิญชวนให้เราแบบว่าทำคิดดีทำดีอะไรเงี้ยตอนแรกอะค่ะ
เออ
แล้วทีนี้ก็ไปได้เข้าไปเห็นเห็นที่เขาโชว์โชว์แบงค์อะไรกันอย่างเงี้ย ก็คือความอยากรวยของเรานี่แหละ
อืม ครับ
ความอยากได้ความอยากมีความอยาก
อืม เขาเขาขายอะไรบ้าง
คือ เขาขายสินค้า
อ่ะอย่างเช่นอ่ะบอกบอกผมมาสิอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะ
เยอะมาก อ่า น้ำหอม
น้ำหอมอะไรอีกอ่ะ
น้ำหอมเรียกทรัพย์ กระเป๋ากระกระเป๋าดักทรัพย์
กระเป๋าดักทรัพย์อ่า
ชุดนอนสั่งสั่งจิต
ชุดนอน
ใช่ค่ะ
ชุดนอนสั่งจิตใส่ชุดนอนปุ๊บสั่งจิตเลยมึงจงรวย
ชุดนอนแห่งความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย
ความมั่งคั่ง
ค่ะ
ซื้อไหม ซื้อ
ซื้อ
ชุดนอนไม่ได้นอน เพราะต้องนั่งเรียกแต่เงิน และอีกอย่างหนึ่งขอโทษสามีมีสามีไหม
มีค่ะ
สามีรู้เรื่องไหม
รู้บ้าง
ด่าไหม
บอกอีบ้า
<laughs> ผัวด่า ผัวด่า โอ้โหช้ำใจไปอีกนะ
ใช่
ไม่ผมถามหน่อยคุณลงทุนที่ซื้อของของเขาไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เยอะมากอะลงทุนถ้าเกิดว่าถ้าซื้อมาใช้นะคะ ก็หลักหลักหลักหมื่นถ้าซื้อมาใช้
หลักหมื่น อ่า
ค่ะ
ซื้อมาใช้นะ
ค่ะ
คุณมีหมดน้ำหอมก็มี
มี
นะฮะกระเป๋า
มี
มีเอ่อผ้าผ้าพันคอ
มี
อ่ะผมขออนุญาตให้ดูนะเป็นผ้าพันคอแบบนี้นะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะเนี่ยผ้าพันคอแบบนี้นี่อย่างนี้ถูกไหมฮะอ่าก็คือใส่ก็คือพันคอแล้วก็มีคาถาไหม
ก็แล้วแต่เราเราให้คิดดีพูดดีพูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเงินเข้ามาทองเข้ามาออเดอร์เข้ามาร้อยเท่าพันเท่า
อืม มาไหม
อืมไม่มา
ไม่มานะฮะอันนี้อะไรนี่อะไร
น้ำหอม
น้ำหอมอะไร
น้ำหอมพลังงานหิน
พลังงานหิน เอาไว้เทใส่กระเป๋าตังค์
คือขอโทษนะผมอย่าหาว่าผมหัวเราะหรือตลกขบขันนะคือคุณเชื่อได้ยังไงเนี่ย
ก็ก็คือเราเราเห็นในที่เขาไลฟ์ในในที่เขาพูดในที่เขาแบบเชิญชวนคำพูดทุกอย่าง
อืมก็ในนี้จะมีพลังงานและมีหินอยู่ข้างใน
ใช่
แล้วช่วยอะไร
ช่วยให้เรียกทรัพย์ช่วยให้เรียกเงินช่วยให้เรียกความสุข
เออมีไหม
มันก็มีบ้าง
มีบ้างแต่ทุกข์มากกว่า
ใช่แต่ทุกข์มากกว่า
อืมนี่อีก
หนักด้วย
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่
กระเป๋าดักทรัพย์
นี่ไหนนี่แบบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าลักษณะข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะอ่าแบบนี้นะคุณก็ซื้อใบนี้เท่าไหร่ฮะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบผ้านี่เท่าไหร่
พันห้าเก้าสิบ
พันห้าเก้าสิบน้ำหอมขวดเท่าไหร่
พันห้าเก้าสิบ
อ่าแล้วยังมีอันนี้เป็นอะไรนี่
ชุดนอนมั่ง
นอนห้าพัน
นี่ชุดนอนขออนุญาตนะ
ห้าพัน
นี่คุณใส่ยัง
ห้าพันกว่าบาท
ใส่แล้ว
นี่ชุดนอนอย่างนี้ห้าพันกว่าบาทชุดนอนนี่ห้าพันกว่าบาทแล้วเสื้อไปไหนอะ
เสื้อไม่ได้เอา
เผาไปแล้ว
ลายเดียวกันค่ะ
โอ้โหเนี่ยคือยังมีอีกเยอะมากนี่อะไรเนี่ยอะไร
อันนี้ครีม
ครีมอะไร
ครีมเกี่ยวกับทาหน้าแหละค่ะเซรั่ม
อ่า
กันแดด
แล้วเขาเรียกเรียกทรัพย์ไหม
เรียกทรัพย์มีทุกอย่างมีอ่าพลังงานหินผสมหมด
แม้กระทั่งนี่แป้ง
แป้ง
แป้งตบหน้า
ฉ่ำโบ๊ะตบเป๊ะ
อะไรนะ
แป้งฉ่ำโบ๊ะ
ชัมโบะเขาจะเรียกว่าแป้งชัมโบะ
ใช่ค่ะ
ชื่อนี้เลยเหรอแป้งชัมโบะ
ใช่ค่ะ
มันโบะตรงไหน
ก็มันมีหินอยู่ข้างในนั่นด้วยค่ะหินมงคลต้องเปิด
เป็นหินมงคลอ๋อแป้งชัมโบะคือเปิดมาปุ๊บเนี่ย
ใช่ค่ะต้อง ใช่ ข้างในนั่นนะมีหินจะมีหิน <chuckles>
อ่ะข้างในนี้ ในนี้นะคุณผู้ชมครับเขาบอกมันจะมีหินอยู่ข้างในเป็นหินเรียกทรัพย์
ใช่ ใช่
คุณก็เชื่อ
ใช่
แต่ที่หนักที่สุดที่หนักที่สุดก็คือนี่ฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะเนี่ยผมก็กลับไปแล้วมีคนมากลับอีกแล้วเนี่ยนี่ เป็นเงินนี่เงินปลอม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
เขาให้ซื้อเงินปลอมทำไม
ก็คือโปรแกรมจิตเราให้ คือเหมือนกับแบบว่า หลอกให้คนที่เอามาใช้เวลาไลฟ์
เออ
ไลฟ์สด เอามาใช้ เพราะว่าเราต้องไลฟ์สดขายของ เราต้องแบบ
ครับ
คือแล้วก็เอามาประกบโปรแกรมจิตเรา
อืม
ว่าเพื่อให้หลอกให้คนที่มาเห็นเรามาดูเราในไลฟ์สดว่าเรามีเงิน เรามี เรารวยจริงนะเออแบบ
คือหมายว่าคุณไลฟ์ไปเนี่ยคุณไลฟ์สดอยู่เนี่ยคุณก็จะบอกว่าเออเนี่ยสินค้าเราเป็นงี้นะแล้วดูดีฉันซื้อเงินมาเนี่ยเอ้ยฉันฉันขายของเนี่ยฉันได้เงินแบบนี้
ใช่ ใช่ ได้เงินใช่ค่ะ
ฉันได้เงินขนาดนี้เลยนะแต่จริงเป็นเงินปลอมทั้งนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่
คุณซื้อไหม
ซื้อค่ะ
คุณซื้อไปเท่าไหร่ฮะ
ซื้อไปห้าแสนค่ะหนึ่งพันบาท
ห้าแสนเงินปลอมห้าแสนบาทจ่ายไปหนึ่งพันบาทล้านหนึ่งคือสองพัน ถูกไหมฮะแล้วคุณซื้ออะไรอีกบ้างไหมครับ
ก็เปิดบิลนะคะ
เปิดบินอะไรครับ
เปิดบิลสมาชิกเขาค่ะ
เออจะเป็นสมาชิกด้วยทำไมถึงต้องไปเปิดบินเพราะอะไร
ก็คำเชิญชวนค่ะ
อืม
ว่าตอนแรกก็เป็นเกี่ยวกับทัศนคติบวกทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเริ่มเริ่มมีซึมซับเกี่ยวกับพวกสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาไลฟ์อ่ะคือมันมีเงิน อยู่กับเขาข้างๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนคนเห็นภายนอกเนี่ยเขาก็คิดว่าทำแล้วได้จริง
อืม
ค่ะ
คุณล่ะพี่ผู้ชาย
คือ เขาบอกให้ปริ้นเงินครับ
ฮะ
ปริ้นเงินปลอม
ให้ปริ้นเงินปลอม
ครับ
เขาบอกคุณปริ้นเงินปลอมเลยปริ้นยังไง
ครับ เอาซื้อเครื่องปริ้นมาแล้วก็ คล้ายๆว่าปริ้นและปริ้นเองตัดเอง Finale เขาบอก
ปริ้นเองตัดเองฟินาเล่
ครับ
<laughs> คุกนะ ระวังนะผมบอกให้ปริ้นงงปริ้นเงินเนี่ยไม่ได้นะฮะ อ่าอ่ะทีนี้ ผมถามหน่อยเวลาคุณซื้อเนี่ยคุณโอนเงินไปที่ไหนอะไรยังไง
อ่า โอนไปที่แม่ทีม
เขาจะมีแม่ทีมด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เครือข่ายของเขานั่นแหละ
คือล่าสุดเท่าที่ผมทราบมาผมมีโอกาสได้ทางทีมงานได้คุยกับเขาเขาบอกเลยบอกว่าถ้าเขาผิดจริงเนี่ยนะคุณไปตามหามาเลยว่าผิดตรงไหนเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยเวลาโอนเงินก็โอนไปให้คนอื่นไม่โอนให้เขา
มันเป็นเครือข่ายของเขาอะค่ะ
ทำไมถึงเป็นเครือข่ายได้ยังไง
ก็คือเขาเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะลูกน้องหรือมือขวาหรือคนหรือคนในใช่ค่ะ
คนสนิท
ที่ทำงานให้เขานั่นแหละ
อ่า
เป็นคน ใหญ่ๆประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
คนใหญ่ๆหมายความว่าอะไร
ก็คือก็คือเป็น ทีมงานที่ใหญ่กว่า
แม่วิป่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อเงินกับแม่วิ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วยังไงอ่ะแต่ว่าแต่ว่า ผมอ่ะนี่นะแม่วิครับนี่นะฮะเงินแพงไหมครับ เนี่ยนะก็จะมีสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า เนี่ยนะครับ อ่าก็คือนี่คือเป็นที่มีการพูดคุยกัน อืม เอ่ออันนี้คืออะไรฮะ
โปรแกรมจิตในคอร์สค่ะคือคือ
โปรแกรมจิตคืออะไร ฮะ
ต้องซื้อคอร์สซื้อแคมป์คือ มันต้องใช้เงินทุกอย่างที่เราไปประสบการณ์
เอางี้ดีกว่า คุณลองไล่ผมฟังหน่อยดิตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ หลังจากที่เขามาพูดเขาพูดอะไรคุณบ้าง เขาพูดในไลฟ์เขาไลฟ์ยังไงเออเขาพูดยังไง
ในไลฟ์ค่ะในไลฟ์ค่ะก็คือถ้าอยากรวยก็คือเขาให้ความหวังพูดให้ความหวังคน แบบจนๆถ้าอยากรวยให้เข้ามาทำให้มาเรียนรู้คอร์สฟรีก่อนให้เรียนคอร์สฟรีก่อนประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนหลอกหลอกล่อให้เราครั้งอันดับแรกเลยคือเขาให้ฟังคลิปของเขาก่อนคลิปยี่สิบเอ็ดวันคือเขาให้ที่เขาส่งส่งตามกลุ่มคือเหมือนกับแบบให้คิดดีคิดบวก
อะไรอ่ะ อย่างเช่น อืม อืม อืม
ก่อนคือเขาเขาจะหลอกล่อด้วยวิธีนี้ก่อนคือส่งใช่ส่งส่งคลิป
ให้คิดดีคิดบวกทำดี เออ
ยี่สิบเอ็ดวันของเขามาให้ฟังก่อน
ก็ฟังไปยี่สิบเอ็ดวัน
แล้วเราก็เชื่อค่ะเชื่อแล้วก็ทำตามใช่
ฟังฟังฟังซึมซับไปยี่สิบเอ็ดวันอ่าหลังจากนั้นเขาก็เริ่มขายของ
ใช่ แล้วก็ ใช่แล้วก็เริ่มขายของ
เริ่มขายอะไรก่อนเลย
อ่าตอนนั้นก็คือที่เปิดบิลมาครั้งแรกคือลิปแม่มณี
ลิปแม่มณีใช้
แม่มณีเด้งด้วย
แม่มณีเด้งใช้แล้วทำไม
ใช่ ใช้แล้วเรียกเรียกทรัพย์ได้อ่าพูดพอทาพูดปาดพูดป้ายพูดเราจะมีออเดอร์เราจะมีลูกค้าเราจะมี
ยอดเด้ง
ยอดเออใช่ค่ะ
ยอดเด้งแม่มณีเด้ง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้นี่
ก็คือเราเข้าไปเรียนในคอร์สในแคมป์แล้วเราต้องทำงานเราต้องส่งกันส่งการบ้านให้กับแม่ทีมในคือเราเนี่ยโปรแกรมจิตเราอะเราต้องเพ่งเราต้องดูเราต้องอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเหมือนแบบเราอยากได้อะไรเราก็นั่งทำการบ้านอยากมีรถพอสก็เอาพอสใส่ไว้อยากแต่งงานก็เอารูปเจ้าสาวเจ้าบ่าวแต่งงานไว้เอ๊ะผมเคยเห็นไลฟ์โค้ชบางท่านเนี่ยที่ชื่อดังๆก็ทำอยู่เหมือนกันนะเออแล้วก็เหมือนกับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ เขาเรียกว่าสั่งจิต
อยากได้เงินก็เอามีเงินเมียแล้วก็นั่งมองไป เหมือนว่าเราเนี่ยต่อไปจุดเป้าหมายในชีวิตของเราจะต้องได้แบบนี้
อืม ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
อ่าแต่ทีนี้ผมไม่เข้าใจว่าแบงค์ปลอมเนี่ยเอามาทำไม
เอามาไว้โปรแกรมจิตแล้วก็เอาไว้ไลฟ์สดเวลา
โปรแกรมจิตยังไง
ก็คือ รวยนะเรารวยเรามีเงินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนหลอกล่อคนเลยอ่ะ
อะยังไงนะ
ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์
เออใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ด้วย
ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์
ใช่ค่ะ
กระเป๋าเหนี่ยวทรัพย์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ต้องใช้คู่กัน
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็มาไลฟ์โชว์เนี่ยดูดิขายของได้นะอะไรเนี่ยมาทำกับเรานะให้มันดึงดูดว่าเหมือนกับแบบ
ให้มันดึงดูดคนดู
อ๋อต้องใช้อ่ะสมมติอันนี้อ่ะซื้อมาแล้วอ่ะเป็นกระเป๋าเสร็จปุ๊บซื้อกระเป๋าอย่างเดียวไม่ได้นะนะต้องใช้เงินเนี่ยขอโทษนะเงินปลอมเนี่ยนะอ่ะอย่างนี้นี่นะเป็นปึ้งปึ้งอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่าปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะอ่าใส่เข้าไป อ่าใส่แบบนี้ อ่าใส่ไปให้แน่นๆแล้วไงโปรแกรมจิตยังไง
พูดกับเงิน
พูด
พูดว่า
พูดกับเงินเงินรักฉัน ฉันรักเงิน
ใช่ ฉันรักเงิน
ขอบคุณเงิน
ขอบคุณ
ดึงดูดทุกสกุลเงิน
เงินรักฉันฉันรักเงินขอบคุณเงินเงินจงมาหาฉัน
ใช่ ครับ
ใช่
พูดอย่างนี้สวดไปอย่างนี้
ใช่
ใช่
มาไหมเงิน
ไม่
มันไม่มาหรอก
ไม่มา
<laughs> ก็ทำ
ก็ทำครับ
ทำ
ก็ทำตามเขา
ก็เชื่อ
ทำค่ะ
ก็เราเชื่อนี่หว่าทำยังไงได้ถูกไหม
ใกล้บ้าแล้วครับ
ใกล้บ้าแล้วด้วย
กฎของจักรวาลมี สิบห้า ข้อ
กฎของจักรวาลมีสิบห้าข้อมีอะไรบ้าง
กฎข้อแรกเลยคือต้องเชื่อฟังไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว
อุ้ย เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่กฎข้อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ต้องเชื่อต้องฟังไม่เถียงไม่ถามกฎของพลังจักรวาล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อสอง
อ่า มันมีหลายกฎอะค่ะ เออ มันมีหลายข้ออะค่ะแล้วก็
มาดูสิมีไหม
<chuckles>
มีไหม
มันอยู่ในโทรศัพท์
อยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
มันเป็นคอร์สเรียนนะคะ
มันคอส
เรียนเสียเงินนะคะ
เสียเงินเท่าไหร่
โอ้โฮ <chuckles> ตั้งแต่ราคา ห้าพันเก้าร้อย ถึงหลักหมื่น
โอ้โห แล้วใครสอนคุณ
ก็
คนที่เป็นแม่ทีมด้วยครับ คนที่เป็นผู้นำ
เอ่อ ใช่ ผู้นำแล้วก็
ผู้นำ
ใช่
แล้วก็นั่นแหละค่ะ เจ้าของแบรนด์
คนที่ได้กำไรจากระบบจากการทำของเขา
อืม เอางี้
ไลฟ์โคช
ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาเลยได้ไหม คือต้องขออนุญาตนะฮะพอดีเป็นข่าวไปแล้วด้วยแล้วก็วันนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีการไปร้องนะฮะที่ปอสเหมือนกันเรื่องนี้จะเอาเรื่องถึงที่สุดด้วยนะครับอีกมุมหนึ่งที่เป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยคือเขาเรียกตัวเองว่า
ค่ะ
แม่สิตา ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ครูสิตาหรือแม่สิตาคือแน่นอนนะครับว่าทางฝั่งนี้เนี่ยเขาก็เอาข้อมูลมาให้เราดูเหมือนกันนะครับในมุมของเอ่อการไลฟ์ของแม่สิตาอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ
อย่างที่ครูบอกเลยค่ะครูปริ้นเงินนะคะออกมาและเนี่ยไปขอเขานะคะที่ธนาคารนะคะแพ็คอย่างเงี้ยแล้วก็มากอดแล้วก็พกไปทุกที่ฮะ แบบนี้เลย เอาตั้งแต่ในนี้เลยนะคะตั้งแต่กระเป๋าสตางค์เนี่ยใส่เงินนะคะ แสน แบงค์ปลอมนะคะโปรแกรมจิตตัวเองค่ะ อืมใส่โปรแกรมจิตตัวเองแบบนี้เปิดไปแล้วมันเห็นแล้วมันชุ่มฉ่ำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนก่อนที่ครูจะกดจักรวาลกดแรงดึงดูดครูเปิดไปในกระเป๋าทุกช่องทุกหลืบทุกมุมแม่งเหลือยี่สิบบาท พยายามจะหาเหรียญแล้วมันไม่มีดังนั้นตอนที่ครูเริ่มโปรแกรมตัวเองใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินค่ะครูต้องใช้สิ่งที่ครูเคยใช้อยู่เช่นกระเป๋าตังค์ใบเดิมค่ะแต่เพิ่มเติมคือเราใส่แบงค์ที่เรา เป็นแบงค์ปลอมอะอะใส่เข้าไปเพื่อสั่งจิตเราว่าเฮ้ยฉันปรารถนาแบบนี้
อืมอ่ะ คือ พอเขาบอกแบบนี้คุณก็ฟัง
ฟัง
ฟัง
ฟังค่ะ เชื่อ
เชื่อด้วย
เชื่อเชื่อ
สุดๆ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเขาบอกว่าเขาเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาทครับ แล้วก็พลิกชีวิตภายใน ห้า เดือน
ใช่
มีเงิน
หมายถึงตัวแม่สีตาเองเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเหลือเงินอยู่ยี่สิบบาทแล้วพลิกชีวิตตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
ใช่เป็นหนี้ สิบ ล้าน แล้วก็พลิกชีวิตตัวเองได้ภายใน
เป็น
สาม เดือน ห้า เดือน อย่างเงี้ย
เออ
ที่เขาไลฟ์ทุกวันมันเลยทำให้เราแบบเชื่อ แล้วก็ยอมที่จะทำตาม แล้วยอมที่จะเข้าไปในตรงนั้นน่ะค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ทำไมอยู่ดีคุณถึงจะออกมาร้องทางปอสจะไปแจ้งความกับตำรวจเพราะอะไร
เพราะว่า
ไม่เชื่อแล้ว
มันคือ คือเราก็ หมดเงินไปเยอะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเราเหมือนเรา เราต้องไปหลอกคนอื่นมาต่อเราอีกเงี้ยมันมันมันทนไม่ไหวแล้วมันสุดๆแล้วที่เราต้องเหมือนไปหลอกให้คนอื่นเข้ามาร่วมมาร่วมกับเราอีกอย่างเงี้ยหลอกเรื่อยๆหลอกเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบ
อืม อืม อืม
ไม่
ทนไม่ไหว
ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไปต่อแล้วอะ
ตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้เหรอคะ
อืม
ถ้า อ่า
ที่จะไปวันนี้ใช่ไหม
ถ้า ที่จะไปวันนี้น่าจะประมาณ เกือบสามสิบนะคะ
ยี่สิบน่าจะได้ยี่สิบสามสิบใช่
สามสิบคน
ยี่สิบกว่าคน
นะ
ค่ะ
อ้าวโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะลองพยายามต่อสายหาทางไลฟ์โค้ชของคุณคนนี้
ค่ะ
นะฮะแม่สีตานะครับจะพยายามนะครับดูซิว่าจะมีการพูดคุยกันได้ไหมนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการโหนกระแสนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในสายกับทางครูสีตานะฮะเขามีนามสกุลไหม มีไหม
มี
นามสกุลอะไรสีตา
พระ
พระสิตาศักดิ์สิริธนากุล
ศักดิ์สิริธนากุล
ไม่ไม่เขาเขาใช้ชื่ออะไรสีตาอะไร
พระสิตา
พรสวรรค์ปั้นเองได้
อะไรนะ
ครู
พระสิตา
พรสวรรค์ปั้นเองได้
ครูสีตาพรสวรรค์ปั้นเองได้อ่ะตอนนี้อยู่ในสายครับเชิญครับ
ปั้นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครูสีตานะฮะ
ใช่ค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ครูสีตาครับตอนนี้มีผู้เสียหายเนี่ยเขามาร้องเรียนกับทางช่องสามด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะไปร้องเรียนต่อที่ปอสต่อเขาบอกว่าครูสีตาเนี่ยเป็นไลฟ์โค้ชนะฮะแล้วมีการไปบอกว่าให้เขานั่นซื้อผ้า
ค่ะ
อะไรนะผ้าพันคอเอ่อเหนี่ยวทรัพย์นะฮะมีทั้งเงินเหนี่ยวทรัพย์กระเป๋าเหนี่ยวทรัพย์ต่างๆนานาชุดนอนก็มีอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
ค่ะ พี่หนุ่มขาแยกแยะแบบนี้ก่อนเนาะ
อืม
ครูสีตาเนี่ยไม่ใช่ร่ำรวยจากการเป็นไลฟ์โค้ชแต่ครูสีตาเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะมีสองบทบาทนะพี่เดี๋ยวแยกก่อนเนาะอันดับแรกคือเป็นแม่สีตาพูดง่ายๆเลยแม่สีตาคือเจ้าของแบรนด์อ่ะครูสีตาคือครูที่ออกมาสอนฟรีๆเพื่อช่วยเหลือผู้คนส่วนใครเรียนฟรีเห็นผลอยากลงคอร์สลงใครเรียนฟรีไม่เห็นผลไม่ต้องลงอ่ะแยกแยะก่อนถ้าเขาไปดูจากช่องของแม่สีตาที่ขายของอันนั้นใช่ถ้าไปดูจากช่องที่เป็นเจ้าของแบรนด์ใช่อันนั้นชวนซื้อแต่ถ้าดูจากช่องที่เป็นครูไม่มี
อืม ครับครับ อืม
ไม่เคยชวนจากการเป็นครูสอนก็สอนฟรีให้ก็ความรู้ฟรีและเราก็ต้องบอกว่ากราบทุกครั้งด้วยว่าอย่ามาทำกับครูสีตาเด็ดขาดถ้าบวกขาดไม่ได้เรียนฟรีไม่ได้กำไรอย่ามานะลูกมามาเป็นพลังอย่ามาเป็นภาระพูดโอ้โหเรียกว่าสี่ปีนี้พูดไม่รู้กี่พันคลิปดีกว่าและไม่เคยบอกด้วยว่าเฮ้ยอย่าเอาเงินมาลงนะลูกไปกู้หนี้ยืมสินนะลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าเราบอกเสมอว่าคุณต้องเรียนฟรีให้ได้ผลก่อน
อืม อืม
กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันคือกฎธรรมชาติเหมือนพระพุทธเจ้าสอนก็คือการคิดดีพูดดีทำดีวันนี้ถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีมันต้องมาหาคุณแต่ถ้าวันนี้คุณอยากได้แต่คุณไม่คิดดีกูดีแต่อยากแต่อยากอยากขอโทษนะคะขอโทษค่ะเผอิญ
อืม อ่ะ อ่า
อ่ะ
อ่ะครู
คุณดีแต่อยากจะอ่ะอยากจะได้ดีอยากจะได้กำไรแต่ ฉันแค่ความอยากของฉันอะแต่ไอ้ทำอะความเชื่อมันไม่ถึงใครเป็นคนพิสูจน์ล่ะว่าความเชื่อคุณถึงหรือไม่ถึงตามสิ่งที่เราสอน
ไม่ครูอ่ะตอนนั้นผมเข้าใจ
ก็คือตัวคุณ
ผมเข้าใจในมุมที่ครูกำลังจะบอกครูสอนถูกไหมให้คิดดีทำดีถูกไหมครับอ่ะแต่ทีเนี้ย
ใช่มันแยกกันพี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องแยกแบบนี้คือ
แต่ไอ้ไอ้กรณีของของของกระเป๋าเหนี่ยวทรัพย์เนี่ยกับไอ้ผ้าพันคอแล้วก็น้ำหงน้ำหอมเนี่ยอันนี้ครูไปไลฟ์จริงแบบว่าสามารถที่จะเรียกเงินได้
ค่ะ ค่ะ อันนี้ถ้าถามในช่องของการเป็นเจ้าของแบรนด์ถูกไหม
ผมไม่รู้เจ้าของแบรนด์หรือเปล่าแต่ครูไปบอกเขาหรือเปล่าว่ามันเรียกเงินได้เหนี่ยวทรัพย์
วันนี้เป็นแบบนี้พี่หนุ่ม วันนี้ความเชื่อเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่หนุ่มว่าจริงไหมพี่หนุ่มยังใส่หินที่ข้อมือเลยวันนี้ คำถามคือวันนี้ความเชื่อของพี่หนุ่มเนี่ย
อืม
มันจะมันจะชัดเจนก็ต่อเมื่อพี่หนุ่มรักและศรัทธาบางสิ่งบางอย่างพี่หนุ่มถึงจะซื้อจริงไม่จริงถ้าพี่หนุ่มไม่รักไม่เชื่อพี่หนุ่มจะซื้อทำไมต่อให้หินเส้นละล้านถ้าพี่หนุ่มศรัทธาว่ามันดีกับพี่หนุ่มพี่หนุ่มจะซื้อ
อืมอืม ครูเดี๋ยวนะไอ้ตรงนั้นเข้าใจครูต้องตอบผมให้ตรงประเด็นก่อนตกลงครูไปบอกว่าให้ซื้อหรือเปล่าว่าเนี่ยมันดีจริงๆมันเรียกเงินได้อันนี้จริงไหม
ครูบอกว่าวันนี้สินค้าของเราเช่นผ้าพันคอกวักทรัพย์สินค้าผ้าพันคอกวักทรัพย์ใช้แล้วกวักทรัพย์กวักทรัพย์ได้ค่ะถ้าคุณเชื่อกระเป๋ากระเป๋าดักทรัพย์ใช้แล้วดักทรัพย์ได้ค่ะถ้าคุณเชื่อ
เออ อ๋อเข้าใจแล้วก็คือกระเป๋าดักทรัพย์ไอ้ผ้าเนี่ยดักทรัพย์
เออ
มันเงินจะมาเนี่ยถ้าคุณเชื่อแต่ถ้าคุณไม่เชื่อเงินมันไม่มาแล้วอย่ามาโทษครูไม่ได้นะ
อ่ากวักทรัพย์ ใช่ ไม่ไม่เห็นผลไม่เห็นผลแน่นอนอะไรก็ไม่เห็นผล อืม
อ๋อขอให้ศรัทธากับมันซื้อกระเป๋าไปต้องศรัทธากับมันถ้าไม่ศรัทธาเงินไม่มา
ถ้าไม่รักไม่ศรัทธาอย่าซื้อ ใช่ ไม่แล้วไม่เคยบอกว่าคุณต้องศรัทธานะงานการอย่าทำนั่งดูไปเลยลูกอินไปเลยเงินเข้าเงินเข้าแล้วเงินจะเข้าเป็นไปไม่ได้สอนตลอดว่าต้องทำมาหากินนะลูกออกไปโพสต์สิลูกเออออกไปไลฟ์สดสิลูกเราใช้แล้วดียังไงแบ่งปันจากประสบการณ์จริง
อ๋อ อ่า อืม อืม อ่ะโอเค
อืม
ผมถามต่อฮะครูไอ้ชุดนอนอ่ะชุดนอนชุดนอนอะไรนะ
ค่ะ ชุดนอนชุดนอนมั่งคั่ง
วังข้าง วังข้าง
น้ำมั่งคั่ง
พุชุดนอนมั่งคั่งนี่
ค่ะ
มีเป็นแบงค์นะแบงค์ดอลลาร์ติดกางเกงนอนชุดนอนเนี่ยมีโซ่เหนี่ยวซับอะไร
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยชุดละห้าพันเลยเหรอ
ค่ะ อุ้ยพี่หนุ่มเอามาจากไหนราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เครื่อง ทั้งชุด
กล่องแพ็กเกจนั้นเลยเลิศหรู
ทั้งชุดทั้งชุดห้าพันหรือเปล่า
เครื่องนอนเครื่องนอน เครื่อง
ไม่
เครื่อง
นอนชุด
ไม่มีค่ะราคา
นอน
นอน
อะไรนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะอะไรนะ
ห้าพันอะไรคะ
เครื่องนอนอ่ะมีผ้าปูที่นอน
ไม่ไอชุดนอนเนี่ย
ชุดนอนด้วยรวมกันเขาขายเป็นเซ็ต
อ๋อขายเป็นเซ็ตขายเป็นเซ็ตห้าพัน
เอา <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ชุดที่นอนอ่าอันนี้นะคะพี่หนุ่มขาชุดชุดนอนชุดนอนใส่เนี่ยชุดนอนชุดนอนนะชุดนอนนะพี่นะที่เป็นแบงค์เป็นอะไรเนี่ยนะอ่ะ
เออ อ่ะใช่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 
ค่ะอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบส่วนผ้าปูที่นอนเนี่ยสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทอ่าผ้าปูที่นอนที่เป็นโปรแกรมจิตเนี่ยค่ะ
อืม ไม่ใช้โปรแกรมโปรแกรมจิตแล้วได้อะไรเดี๋ยวครูใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งพูดเยอะเอา
ทั้งหมดของเราก็คือการโปรแกรมจิต อาจ้าจ้าจ้า
เอาเอาเป็นว่าโปรแกรมจิตแล้วได้อะไร
โปรแกรมจิตแล้วได้อะไรวันนี้ถามพี่หนุ่มนิดนึง
ไม่ต้องถามผมที่ผมถามครู
การคิดดีทำดีพูดดีแล้วมันได้อะไร
คุณต้องตอบผม
มันก็คือความรู้สึกดีจริงไหมวันนี้กับการพี่หนุ่มสมมตินะฮะเรานอนไปอ่ะดูชุดนอนที่เป็นรูปกะโหลกเป็นไงฮะเบิกบานจิตไหมฮะพี่อันนี้พูดเรื่องจริงเลยของมนุษย์ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่
อ่า เออ
ดูแล้วโศกนาฏกรรมเห็นแต่กระดูกเป็นไงพี่นอนแล้วปลงสังขารมีความสุขไหมมันไม่มีความสุข
เออ
ที่คุณสิตาออกผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
อืมอืม
ได้แรงบันดาลใจมาจากโดเรมอนเลย เพราะรักโดเรมอนมากรู้สึกว่าฉันอยากจะมีของวิเศษอยู่กับตัวทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกเบิกบานมีความสุข
เห็นไหมล่ะ ตกลงนี่เดี๋ยวก่อนนะนี่ครูหรือโดเรมอน
<laughs> คุณสิตาเป็นมนุษย์ค่ะเป็นมนุษย์ที่เลือกที่จะคิดดีเลือกที่จะมองเห็นอะไรดีๆ
เหรอ อ่ะครูไม่เป็นไรผมเข้าใจงั้นครูพยายามจะบอกงั้นนะนะ ผมถามนิดนึง
ค่ะ
เงินที่ผมถืออยู่เนี่ยครูเห็นหน้าจออยู่เนี่ยอันเนี้ยทำไมครูไปบอกเขาปริ้นเพราะอะไรครูครูไปบอกครูปริ้นมาเองแล้วก็ขายเนี่ยเพราะอะไรเงินปลอมเนี่ย
ค่ะ มั่นใจไหมคะว่าคุณสิตาขาย
แต่ครูก็บอกให้เขาทำถูกไหม
ทำคือยังไงคะครูบอกแบงค์แบงค์กาโมเดี๋ยวถามพี่หนุ่มแบงค์กาโมเนี่ยเรียกว่าแบงค์อะไร
อ่ะเดี๋ยวนะ
แบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
ตกลงเขาบอกแบงก์กาโม่หรือแบงก์อะไรที่เขาพูด
แบงค์ปลอม
ปลอม
แบงค์ปลอมครับ
ใช้คำว่าแบงก์ปลอม
ใช่
ใช่
เขาบอกครูสิ
อ่าแล้วแบงก์กาโม่เรียกแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
แบงก์กาโม่ก็แบงก์กาโม่
แบงค์กาโมเป็นรูป
แมงกะโม่จะมี
อ้าวแบงก์กาโม่
การ์ตูน
การ์ตูน
ไม่ได้เรียกแบงค์ปลอมอ่ะพี่อันนั้น
แบงก์กาโม่เป็นแบงก์การ์ตูนถ้าแบงก์ปลอมแต่เป็นแบงก์ที่ทำเป็นปลอมอย่างนี้
มีรูปการ์ตูน
เอา วันนี้พี่หนุ่มความเข้าใจของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันซึ่งแน่นอนค่ะสิ่งที่เราทำเจตนาของ
ไม่ดีครูอันนี้เดี๋ยวครูเดี๋ยวคนจะด่าว่าครูแถนะ
อ่าไม่ต้องไม่แถค่ะ
ครูต้องตอบให้ชัด
ได้ค่ะสบายมากคุณติตาไม่แถอยู่แล้วค่ะเป็นความจริง
อุ้ย
วันนี้การที่เขาจะ ลูกศิษย์จะโปรแกรมเป็นยังไงอันนั้นคือสิ่งที่เราสอนคือแบงค์ปลอมสำหรับเราคือแบงค์กาโมซึ่งมีคลิปเนี่ยที่ยืนยันว่าเป็นแบงค์กาโมเป็นร้อยร้อยคลิป
อ่ะ
เป็นร้อยร้อยคลิปซึ่งคุณจะตัดไปแต่คลิปคำนั้นเราก็ไม่ว่าอะไรเอาที่คุณเบิกบานใจ
เอางี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคลิปนี้ให้ครูฟังไปพร้อมกันครูดูอยู่ในทีวีนะอ่ะเปิดคลิปเสื้อเหลืองมา
แต่ ค่ะ
อย่างที่ครูบอกเลยค่ะครูปริ้นเงินนะคะออกมาและเนี่ยไปขอเขานะคะที่ธนาคารนะคะแพ็คอย่างเงี้ยแล้วก็มากอดแล้วก็พกไปทุกที่ฮะ
เคยดูแล้วคลิปเสื้อเหลือง
แบบนี้เลย เอาตั้งแต่ในนี้เลยนะคะตั้งแต่กระเป๋าสตางค์เนี่ยใส่เงินนะฮะ
อ่า เนี่ยโชว์ก็คือเป็นแบงค์ปลอมไม่ใช่แบงค์กาโม่นะเป็นแบงค์ปลอมเลยนะเป็นแบงค์แบบนี้เลยนะแบงค์แบงค์ธนบัตร
ที่โชว์เหรอคะพี่หนุ่มขาที่โชว์คือแบงค์จริงที่พูดอะพูดให้ฟังยกตัวอย่างคืออย่างนี้พี่หนุ่มสิ่งที่ครูสิตาสอนที่หน้าเพจคือสอนลูกศิษย์ประจำคนที่เข้าเรียนประจำ
เออ ไม่เดี๋ยวก่อนนะครูผมขออนุญาตนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยครูบอกว่าเนี่ยนะครูเนี่ยนะก็มีการไปเนี่ยปริ้นแบงค์เนี่ยมานะเป็นแบงค์ปลอมแล้วก็ใส่ครูพูดอย่างนี้หมดเลยนะครูไม่ได้บอกนี่เป็นแบงค์จริงนะ
ค่ะ
ที่ครูพูดเมื่อกี้
แต่ที่ครูถือคือแบงค์จริงครูยกตัวอย่างให้ฟังนึกว่าลูกศิษย์ทุกคนที่เรียนอยู่แล้วเป็นคนที่เรียนประจำซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีคลิปที่ใส่ขนส้มๆมาค่ะถ้าพี่หนุ่มไปย้อนคลิปพี่หนุ่มจะเห็นว่าพูดว่าแบงก์กาโม่ก่อนไอ้ที่เป็นสีเหลืองอีกมั้งหรือว่ามีตั้งหลายคลิปก่อนที่เป็นเสื้อสีเหลืองอีกตั้งหลายคลิปค่ะที่พูดว่าเป็นแบงก์กาโม่คือเยอะมากแล้วเราเข้าใจว่าเป็นลูกศิษย์เรียนต่อเนื่อง
ครูครับ นะฮะครูครับผมขออนุญาตนะครูทราบใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่มีการขายแบงค์ปลอมนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งพิมพ์เนี่ยนะฮะมันมีความผิดตามมาตราสองสี่ศูนย์นะซึ่งทำเงินปลอมขึ้นมาความผิดฐานปลอมเงินตราเนี่ยโทษจำคุกตลอดชีวิตนะฮะหรือว่าจำคุกตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปีขึ้นไปนะครับปรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองแสน ถึง สี่แสน บาท แล้วแต่กรรมแล้วแต่วาระแล้วแต่จำนวนเงินด้วยนะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ครูรู้ใช่ไหม
วันนี้ วันนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะพี่หนุ่มจบม หก ตอนแรกเนี่ยไม่ทราบเลยต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยว่าการที่เรามีแบงก์กาโม่หรือแบงก์อ่ะถ้าเราพูดว่าแบงก์ปลอมไปแล้วลูกศิษย์เข้าใจว่าแบบนั้นเนี่ยมันคือการผิดกฎหมายอันนี้ต้องบอกยอมรับว่าไม่ทราบแต่เจตนาของเราทั้งหมด
อ่า
คือต้องการให้ลูกศิษย์โปรแกรมเพื่อให้มีความสุขอย่างเดียวไม่มีเจตนาที่จะเอาไปทำอย่างอื่นเลยเจตนาคือโปรแกรมจิตอยู่กับบ้านคือดูแล้วมีความสุขแล้วคุณก็ทำงานไปอย่างน้อยเปิดกระเป๋าไปมันก็รู้สึกตุงๆและฟูๆแหละว่ามีความสุข
อ่า ครูสิตารู้จักครูวิไหม
เจตนาคือ ครูวิเป็นทีมงานหนึ่งในในทีมงานค่ะ
เขาไปซื้อเงินมาจากครูวิแล้วครูวิก็คือเครือข่ายของครูสิตา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
วันนี้พี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องต้องแยกแยะสมมติพี่หนุ่มมีลูกน้องหลายคนพี่หนุ่มการันตีไหมว่าทุกคนเป็นคนเป็นคนดี
ลูกน้องผมเหรอฮะ
หรือว่าเขาทำถูกต้องทุกอย่าง
ลูกน้องผมเกเรหมดทุกคน ผมพูดเลยเกเรทุกคน
เข้าใจค่ะวันนี้อย่างที่บอกค่ะอันเนี้ย
อืม
คุณปิตาเนี่ยสอนเรื่องการโปรแกรมจิตส่วนใครจะทำอะไรอันเนี้ยมันคนละเรื่องกันนึกออกไหมคะซึ่งคุณปิตาไม่เคยบอกว่าเฮ้ยคุณต้องไปปริ้นแบงค์มาขายมันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่คุณแค่ขายของแค่ขายของก็ไม่มีเวลาแล้วขายของกันก็ขายดีอยู่แล้วนะคะ
อืม อ่าครูครับผมถามหน่อยไอ้กรณีนี้ทางฝั่งของเขาเนี่ยไปร้องปอสวันนี้แน่นอนแจ้งตำรวจแน่นอนครูจะทำยังไง
เออ ฟ้องกลับทุกคนค่ะเพราะว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นเจตนาของเราเพื่อการเรียนการสอน คนที่เขาทำแล้วเห็นผลมีวันนี้แน่นอนค่ะคุณลงของไปคุณขายไม่ได้คุณไม่ happy กับเราแต่คุณจำได้หรือเปล่าว่าตอนที่เราบอกคุณว่าเฮ้ยถ้าคุณเรียนฟรีไม่เห็นผลคุณอย่ามาทำกับเราคุณเคยจำได้ไหมและเราบอกกี่ครั้งว่าเรียนฟรี
ครับ ครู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 
ค่ะ
ผมผมขออนุญาตนะผมขอพูดนิดนึง
ค่ะได้ค่ะ
เมื่อกี้ครูบอกครูจบม หก เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วครูเป็นครูได้ไงเนี่ย
เขาก็เรียกกันมาเรื่อยๆค่ะตอนแรกก็เป็นโค้ช
เขาเรียกกันเองครูไม่ได้ปรครูไม่ได้ปรนนาตัวขึ้นมา
เป็นโค้ช ไม่ค่ะก็มีครูบาอาจารย์ที่แต่งตั้งมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครูครับผมสุดท้ายผมอยากให้ครูฟังคลิปนี้เป็นเสียงครูนิดนึงอ่ะเปิดมาฮะ
ค่ะ
อ่ะฟังนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ให้ทราบนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่มีแบงค์นะคะแบงค์ที่ถ่ายเป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวไว้นะคะตอนนี้ต้องต้องเผาทิ้งทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าอ่ามันผิดกฎหมายนะคะซึ่งคนอื่นอาจจะเล่นคดีนี้กับพวกเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทราบเนาะทาวิเป็นแบงก์กาโมแทนไม่มีปัญหาค่ะ
น้องฟังนี้
คลิปสุดท้ายไม่ไม่ใช่คลิปเสียงครูนะคะ
อุ้ย ไม่ใช่เสียงครูเหรอฮะ เสียงใครครับเนี่ย
ที่เป็นชุดสีดำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะนี่คลิปเสียงอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ยินในโทรศัพท์
ฟังอีกทีไหมฮะครูรู้สึกครูจะช็อตนะตอนนี้นะครูลองฟังอีกสักนิดนึงอ่ะ
อ๋อไม่ช็อกค่ะไม่ได้ยินจริงๆค่ะไม่ได้ยินจริงๆค่ะ
อ่ะเปิดมาเปิดมาเปิดมาครูไม่ได้ยินเปิดให้ครูได้ยินหน่อย ครูช็อตละอ่ะ
ประกาศให้ทราบนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่มีแบงค์นะคะแบงค์ที่ถ่ายเป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวไว้นะคะตอนนี้ต้องต้องเผาทิ้งทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าอ่ามันผิดกฎหมายนะคะซึ่งคนอื่นอาจจะเล่นคดีนี้กับพวกเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทราบเนาะทาวิเป็นแบงก์กาโมแทนไม่มีปัญหาค่ะ
ครูครับใช่เสียงครูไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นเสียงครูที่สั่งในกลุ่มไลน์ใช่ไหม
เสียงนี้ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นพี่หนุ่มคือคนที่เราสอนไปเนี่ยหลายๆคนบางคนเนี่ยเขาไปปริ้นแบงค์โดยที่เขาไม่รู้เรื่องเราก็ต้องป้องกันคนของเราเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่เราสอนแบงค์กาโมเยอะแยะเราต้อง protect คนของเราอยู่แล้วค่ะ
อ๋อดูแลลูกศิษย์ครับอีก
เราแค่ป้อง ป้องกันเพราะเราไม่รู้พี่หนุ่มถ้าเกิดอย่างเงี้ยขนาดบางคนเข้าใจว่าแบบอย่างที่พี่หนุ่มบอกเลยอ่ะเอองั้นเรางั้นเราผิดที่เราสื่อสารเราก็ต้องน้อมรับตรงนี้ว่าเราผิดที่เราสื่อสารเราไม่ได้พูดกาโมกาโมกาโมทุกคลิปมันผิดที่เราถ้าเกิดมีบางคนเข้าใจผิด แล้วเกิดเขาไปทำแล้วมันผิดเราก็ต้องบอกคนของเราเพราะเราไม่รู้ว่าใครทำบ้าง
อ่ะโอเคครับครูครับพอดีเวลาหมดเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญครูมาออกรายการเลยได้ไหม
ได้ค่ะพี่หนุ่มแต่ต้องขอขอ
เอามานั่งชี้แจงกันเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวขอกลับจากอีสานก่อนนะคะพี่
อ่ะกลับมาฮะแล้วเตรียมข้อมูลทุกอย่างนะแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ได้เลยค่ะได้ค่ะขอบคุณพี่หนุ่มที่ให้โอกาสค่ะขอบคุณช่องสามค่ะ
นะฮะ ยินดีครับขอบคุณนะครับครูครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้องใจอะไรอีกไหมฮะวันนี้ยังไงติดติดใจไหม
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพัก
ใช่
ไปคุยที่ปอส
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่เรียกอะไรไปที่ไหนนะ
ปส
ปอสถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะฟังแล้วตกใจไหม
ตกใจ
ค้านกับสิ่งที่เราเป็นหรือได้รับมาไหม
ใช่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างอ่ะโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ